มาครับพี่น้องมันใกล้เย็นสามเย็นสี่ครับพี่น้องมาบุญบาเวียนครับสายเส้นสายเอ็นครับมาฟังเทศมหาชาติน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับเส้นกับปุ่นเส้นเหนียวเหนียวงามๆครับพร้อมน้ำยาครับปลาคอครับพี่น้องมาครับ
ตื่นขึ้นมาได้ไปนำหาควายซะน้อเทิงหนาว อื้ย
มาครับพี่น้องครับมื้อนี้สายเส้นสายเอ็นครับมื้อนี้ใกล้เดือนสามเดือนสี่ครับพี่น้องมากินข้าวปุ้นมาบุญประเวทครับมาฟังเทศมหาชาติน้ำกันครับบัวบะ โอ้โห สวัสดีครับวิทยาแฟนตื่นหอดสู้ขุสุขนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมื้อนี้ใกล้เดือนสามเดือนสี่ครับพี่น้องมาบุญประเวทครับสายเส้นสายเอ็นครับมาฟังเทศมหาชาติน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับเส้นกับปุ้นเส้นเหนียวเหนียวงามๆครับพร้อมน้ำยาครับปลาคอครับพี่น้องมื้อนี้แบบสไตล์ป่นได้พี่น้องไทยลงครับกองจุ่มกลุ่มเลยบื้อครับขนาดพี่น้องปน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 
คนแบบคน
น้ำขุ่นๆครับพี่น้อง
หัวปลาคอเนี่ยนี่โคโลย
เปี่ยน้ำแกงครับ มามาพี่น้องมาแซ่บๆมาครับเพิ่นกินข้าวกินน้ำครับหาปลาขาวปลาปลากินน้ำกันเด้อสุหมองสุบอล
เอาปุยระวังอันกลางเด้อ
วันนี้อากาศหนาวครับพี่น้องอ้าปากแห้งครับบ่ได้
ใบตอง
แคมปากสีอยู่โคกๆอยู่พี่น้องเอ้ย
หนาวเนาะ
หนาว ไม่ได้มาหนาวมาเงินมางอดอะ
ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่
ทางไหนฝนแห้งบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ว่างตีสี่น่ะ ฝนตก
บ้านเฮาก็ลิ้นพ่อนั่นนะครับ
พ่อหนาว
แม่น ซีเบิ่งน้ำยาหน่อยครับฝีมือแม่นสินพี่น้องเอ้ย
อัน กล้วยก็บ่มีหม้อง ทันได้มีหลังคา
โอ
ได้ผูกไว้อันนำคันนาแล้วบัดนี้ควายยังบ่น้อควายข้อยเสียควายข้อยหาวแล้วน้อ
้ หนาว อืม มาครับมา แซ่บกันครับ
ตื่นขึ้นมาได้ไปนำหาควายซะน้อ เทิงหนาวอื้อ พี่น้องเอ้ย
โอ้ หอมปลาคอครับคือป่นใส่ตลอดโอ้ยหยำลงไป ข้ากระดาษพี่น้องนะ อย่างนั้น เจ้าแห้งก็เขาออกตาบับเลย
กับ
อืม
เอ้ย เศร้าบ่ปรับเศร้ามันถึงหมอง เศร้าหลัง
เราไปถึงหมองอ่อเดี๋ยวเดียว แล้ว
แม่นอีหยังเนาะไอ้ปุ้ย
นะ กิน
เอ้ย ตะในแต่มันหนาว
อืม
ครับ
ยอดเลยพี่น้อง แต่ว่าระวังกลางหน่อยครับ
กลางอืม
ปนไป
หนาว
แล้วพี่น้องเอ้ยสายเส้นสายเอ็น สายข้าวปุ้น อืม อืม สวยเลยพี่น้อง
ปลาค่อได้มาบ่ได้ย่างจ้ะ ถ้ามันแกงแบบสดๆก็เป็น แซ่บจังเลย ย่างแล้วแบบแกงแซ่บ มันสิหอมกลิ่นควันไฟ
เฮ็ดใหม่ๆยังไง
อือ ลวกบักพริกเลย ข้าวปุ้นกะ เป็นน้อย
อืม
หนาวหนาวจั่งซี้บ่อยากออกจากผ้าห่ บ่ออกมาก็ย้านบ่มี บ่มีคนพาพี่น้องกินข้าวแหม แม่นบ่ <laughs>
อ๋อ
เด็กน้อยก็บ่อยากไปโรงเรียน เหงา คิดพ้อเจ้าของแต่กี้นะ หนาวหนาวฝนตกบ่อยากไปโรงเรียนเดะ ก็ไปแท็กก็ไปสาย บ่ทันแถว น้องก็ตื่นก็สาย สองสามมื้อไปภาคสนาม รอดอ อยู่บุรีรัมย์จ้ะ ค่ายอยู่บุรีรัมย์
โอ้ย อืม
แต่ที่ก็คิดนำลูกเด้อพี่น้อง
ครับ
บ่ บ่ได้คิดนำการ
เดี๋ยว
ลูกไปฝึกจั่งใดน้อ อยู่ภาคสนาม ก็คือ อั่น เป็นทหารล่ะแม่
ไปฝึกน้ำลูกนะ
เพิ่นบ่ให้เอาไป ไปฝึกเด็กไปนำเด็กเลย
รอดอฝึกรอดอไปไป
เด็กน้อยไปดี มาหยังยายอยู่สินะ
ฝึกรอดอครับ อื้อหือ
เขาจับตรงอุบลน่ะโรงพยาบาลบาท
เอาอย่าง โอ้ แซ่บ
เพราะว่ามันค่อยเอาออกคัก กลางเล็กกลางน้อย มันป่นก็สิเอาออกง่ายกว่านี้บ่เนาะพี่น้อง
โอ้ สุดยอดเลย
อืมคือสิบ่ได้เอาควายเข้าห่มเนาะ
ครับ อยู่ในหนังกับ
มันหนาว มันแล่นหยังคืนสิปาน มันหาวมันถูกฝน อืม คำหมากเด่น
ตา
หึ
ตาพ่น แขนกลัว
หนาวมาจักมื้อแล้วบ้า
อืมอืมเอาปากแห้งเนาะ
อันนี้คือเรื่องจริง
มันเนาะ มันเราถามกันไปก่อน ไม่ถามไม่ถามไม่เฮียน
<laughs> เอา ยามใส่ใส่ใส่กล่องแล้วใส่ง่ายง่ายเลยพี่น้อง
อืม
ยามมันจั่งซี้แล้วก็ต้อง ต้องเว้าความจริง
กำลังหวาน ใส่ปลา
ไข่
ไข่ปลาอืม
มีอีกบ่
เนี่ย เอาไปปัวปลาหนัก ตักไข่ปลาเนี่ยมันไม่อยู่บ่
บ่อาบก็บ่เป็นหยัง ก็ได้นอนนำคือเก่า
มันจะเสี่ยงครับน้ำสองสามคำเลยจะซักมันยากเลย โอ้ยจอดมัน ขอท่า ขอบคุณ
ไปแล้ว
มันกินได้หลายครับ แล้วก็กินได้ดูมันย่อย พูดย่อยหรอฟังเสียง <coughs> ขอหอพี่น้อง อ่ะคือว่าสุดยอดครับเอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับป้าพี่ป้าน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับพี่น้องเปิดพร้อมในเห็นยามนั้นครับบ่เปิดมาพอดซะเลยเพิ่นว่าเอาหันหนาวก็อย่าอาบเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำสองสามขันขันครับพี่น้อง ว่ามันหนาวอีหลีครับเอาจำเป็นกับเวลาเช้าหนาวจังอาบก็ได้ครับพี่น้องไม่พูดได้ว่าดอก คลิปนี้เอาซะมีครับพี่น้องคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ